หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ โทมัส-ก้องครับ
เป็นไงบ้างคะเพิ่งไปมี fan meet ที่เกาหลีมา
ครับผมก็ดีใจครับที่เราได้ไป fan meet กับแก๊งกี่หมื่นฟ้าถึงแบบจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วสำหรับแบบ
อืม
fan meet กี่หมื่นฟ้าที่ต่างประเทศครับ ก็รู้สึกดีใจที่ได้ทำงานร่วมกับทุกคนด้วย
แล้วโทมัสล่ะคะรู้สึกไงบ้าง
สำหรับผมนะครับก็รู้สึกว่าคิดถึงแก๊งครัวของพวกเราครับแล้วก็แบบเหมือนกับว่าทุกๆความทรงจำที่แบบเราได้ทำ fan meet มาหรือว่าได้ออกกองหรือแบบได้ทำอีเวนต์อะไรร่วมกันก็รู้สึกว่าแบบ เราก็เดินทางมาไกลมากๆเลยแล้วก็แบบก็ได้เห็นการพัฒนาของเพื่อนๆแต่ละคนด้วยครับก็ดีใจมากๆแล้วก็ รู้สึกดีที่เราได้มาร่วมงานด้วยกันนะครับ
มันแบบตื่นเต้นหรือมีความกดดันความเครียดอะไรบ้างไหมคะเพราะมันคือต่างประเทศอะเนาะ
ครับก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าแบบว่าหลาย ๆ คนก็คือเป็นครั้งแรก สำหรับหลายๆใครหลาย ๆ คนเลยที่ได้ไปแบบเกาหลี
ใช่
อย่างผมก็คือครั้งแรกเหมือนกัน
อืมครับของผมก็คือเป็น
โทมัสครั้งแรกไหมคะ
ครั้งที่สองแล้วครับเกาหลี
แล้วเราเนี่ยครั้งแรกเป็นไงบ้างมัน
ครับก็ตื่นเต้นครับแล้วก็แบบว่าพยายามแบบเรียนรู้ภาษาของเขาด้วย
อืม
แต่ว่าคือได้ผมอะผมจดใส่มือขึ้นไปเลยนะ คำว่าแบบว่าหิวข้าวแล้วขอข้าวกินหน่อย
เรา example นิดนึงได้
พูดว่าอะไรพูดว่าอะไร
อะไรนะ ผักคือ เทค อะไรนะ
เทโกพา
จริงเหรอเทคโกพา
เทโกพา
เพลงขอ
เทโกพา
ขอข้าวกินหน่อย 밥 주세요
อา
เซลเนาะ
พาเนาะ
เตรียมขึ้นไปเขียนไปเลย
เออเราโทมัสล่ะคะได้เตรียมอะไรไป
โทมัสเหรอครับโทมัสเตรียมครับแต่โทมัสลืมผมก็เลยพูดว่า
สาระ
안녕하 세요 저는โทมัส nice to meet you
เรียบร้อย
ตอนแรกกำลังพูดภาษาเกาหลีแล้วเออ
ใช่
nice to meet you ครับ
จำไม่ได้ครับเป็น nice to meet you
เราลืมจดไปหรือเปล่า
ใช่ลืมจดไปครับแต่ว่าแบบตอนนั้นคือก่อนที่จะขึ้นอะจำได้แม่นมากแต่ตอนขึ้นไปลืม
แต่ว่าแบบแฟนๆเขาแบบเสียงกรี๊ดกระหึ่มจนเราแบบหูดับไปเลยสิ
ใช่
ใช่ครับ
ครับตื่นเต้นมาก
เป็นยังไงได้เจอแฟนๆเกาหลี
ใช่พอขึ้นไปแล้ว
nature เขาเหมือนแฟน
โอ้โฮคือแบบ พี่ๆแฟนๆเกาหลีคือมี energy เยอะมาก แล้วคือแบบพี่ๆแต่ละคนคือน่ารักมากๆเลยครับผมแบบรู้สึกว่า
ใช่
ยังไงดีได้เจอพี่ๆแฟนๆแบบในหลายๆประเทศอย่างงี้ก็รู้สึกว่าแบบอุ่นใจมากพี่เขาแบบต้อนรับได้ดีมากเลยครับ
ครับไม่ว่าแบบจะไปกี่ประเทศก็แบบว่าจะมีพี่แฟนๆที่แบบว่าคอย support เราตลอดเลยครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ support พวกเราตลอดเลยนะ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นแบบพวกแฟน project พวก
ใช่คอย support
support หรือว่าแบบมาหาเราที่งานครับแล้วก็แบบมาให้กำลังใจใน Social Media ด้วยครับ
การได้ไปเจอแฟนๆต่างประเทศครั้งนี้มันเหมือนแบบ fulfill เติมใจให้พวกเราสองคนแบบมันมาก ค่ไหน
ครับผมก็รู้สึกว่าแบบว่า ดีใจที่มีคนแบบว่ารักเรามากขนาดนี้แบบไม่ใช่แค่ในประเทศคือแบบว่านอกประเทศไทยก็แบบว่ามีคนรักเราก็ดีใจมากๆเลยครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ครับสำหรับผมนะครับก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเพิ่งรู้ตัวว่าแบบ มีพี่ๆแฟนๆแบบจากต่างประเทศเยอะมากเลย ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยพี่ๆเขาจะมาเยอะขนาดนี้ครับก็รู้สึกว่าแบบเออ ตื้นตันใจมากแล้วก็แบบรู้สึกว่าได้รับความรักจากพี่ๆมาเยอะมากๆเลยครับ
คือแบบว่าเราแบบไปเดินตรงฮองแดใช่เปล่า
อืม
ฮงแดฮงแด
ธงแดงธงแดง
เดินเดินอยู่ครับแล้วก็แบบว่า คือวันนั้นอาจจะเป็นวันที่แบบว่ารวมแบบว่า T-pop ไทยไปฝั่งก็อาจจะแบบ
อ่าที่นั่นเยอะ
มีคนรู้จักครับแล้วเขาก็แบบถามว่า ใช่โทมัสก้องหรือเปล่า
อื
แล้วก็แบบว่า
ม
เออ
เออ
แล้วก็โอ้โอเคโอเคเลย
เออ
ก็แบบว่าดีแบบดีใจที่แบบว่าแบบออกอยู่ข้างนอกก็แบบว่ามีคนแบบรู้จักเหมือนกัน
ครับ
อืม
ใช่
เฟมัสไม่เบาอะสิทั้งนั้นน่ะ
เออนิดนิดนิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง
นิดนึงนิดนึงนะ
แล้วอย่าง fansign ที่เหมือนแบบปิด
อา
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ fansign
เมื่อวานนี้เลยครับ
เมื่อวานปิดโปรเจกต์อย่างนี้ยังไง
ทางการ
ใช
บ้างกัน่
ถือว่าเป็นการปิดหนังสือที่ชื่อว่ากี่หมื่นฟ้าแบบว่าอย่างสมบูรณ์แบบเลยครับเมื่อวาน
อืม
หนังสือหมื่นฟ้าย้าย
คือแบบว่า อะไรนะ
ไม่มีอะไรครับ
อะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ครับผมแล้วก็ พวกเราทุกคนก็คงคิดถึงบรรยากาศแหละเพราะว่า
อืม
คง ไม่มีทางที่เราจะแบบว่าได้มาแบบเล่นซีรีส์เรื่องเดียวกันแล้วครับก็
อืม
อาจจะเป็นไปได้
แต่ว่าแบบ ทุกคนก็แบบจะแยกย้ายไปแบบเติบโตในทางของตัวเองครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะครับ
แยกย้ายไปเติบโต
ใช่ครับ
โชคชัยมีวัว
แต่แหมยังไงมันก็ต้องมีโอกาสที่จะได้กลับ
ครับผม
แต่ว่า
ใช
มาได้เจอกันบ้า
่
ได้เจอ
งแหละ
อาจจะมี
กันแต่ว่าอาจจะแบบว่า
เอออยู่ในค่ายเดียวกันอาจจะได้สักเรื่องหนึ่งไง
ได้อาจจะแบบเจอกันอยู่แล้วแต่ว่าผมว่ายากที่จะแบบได้เล่นด้วยกันครบเพราะแบบ7คนเนี่ย
ใช่ครับอาจจะเป็นแบบใน scope งานอย่างอื่นครับผม
ใช่อาจจะเป็นแบบว่า
ซีรีส์เรื่องนี้เลยแบบ
จริงเกือบ 2ปีแน่ะ
ปีกว่าได้แล้วครับ
ยาวนานมากเลยเนาะมันก็มีความผูกพัน
ใช่ครับ
ใช่ครับก็คิดถึงโบรครับคิดถึงรุ่นน้อง
ใช่คิดถึงทุกคนเลย
แต่ว่างาน fansign คือทุกคนคือบอกว่าไม่อยากให้จบเลยไม่อยากให้มันจบเลย แล้วคือ พอแบบเราได้ถ่ายรูป benefit เรียบร้อยแล้วแบบทุกคนก็นึกว่าทุกคนจะจบแล้วอย่างงี้แต่ว่า พี่กันพูดว่าเดี๋ยวมีเซ็นโพลารอยด์ต่อ
อ๋อ
หายเศร้าเลยยังไม่จบ
อ๋อ
ช็อต feel ช็อต feel เลย
ใช่ช็อต
คือแบบว่าแบบเศร้ามากแบบว่าทุกคนแบบซึ้งแล้วเพราะแบบว่าแบบปกติตอนกี่หมื่นฟ้าคือทุกคนจะแบบจับมือแล้วแบบยกขึ้น
feel
อืมแต่อย่างนี้เนาะต้องอืม
แล้วก้มแบบขอบคุณทุกคน พอขอบคุณแล้วก็บ๊ายบายพี่ๆแฟนๆเดินเข้ามาแบบว่า แบบพี่อู๋กำลังคุยกับตี๋ว่า สุดท้ายแล้วนะเว้ยแบบว่าจะไม่เจอแล้ว
อืม
ที่ทีมงานเดินมา แบบว่าเขาแบบเดินมาจากข้างหลังว่า
อืม
น้องๆ ไปเซ็นโปสเตอร์กันต่อด้วยนะ แล้วแบบว่า อ้าว
แต่น้ำตากำลังแบบน้ำตากำลังมาเลย
กำลังแล้วแต่ว่าแบบ
กำลังไหลแล้ว
กันพูด
บอกโอเคครับพี่เดี๋ยวเดินไปครับ
แล้วเราในฐานะนักแสดงพอซีรีส์เรื่องนี้มันก็ วนานเนาะเรารู้สึกไงบ้างคะเออ
ครับก็
ที่เราจะต้องเหมือนแบบเราสามารถส่งตัวละครกลับเข้าหนังสือ
ครับผมก็ดีใจครับที่แบบว่า ได้พวกเราสองคนได้แบบไม่ใช่พวกเราสองคนแบบเราทุกคนได้นำเสนอแบบว่า
อืม
character ในซีรีส์ออกมาให้แบบทุกคนได้ดูเป็นแบบว่าในเวอร์ชันของเรียกว่า
อืม
พวกเรา
ไงอะเป็นซีรีส์
อืม
ครับผมก็ ดีใจที่แบบพวกเราทุกคนได้รับเกียรตินี้ครับแล้วก็
ครับ
มาแล้วคะ
ครับสำหรับผมนะครับก็รู้สึกว่ากี่หมื่นฟ้าได้ให้อะไรกับพวกเราหลายๆอย่างเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบ การเรียนรู้ในเรื่องของแบบการแสดงหรือว่าแบบบางครั้งตัวละครก็แบบมีความเป็นตัวเองและความเป็นตัวเองก็อยู่ในตัวละครด้วยครับรู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันผูกพันกันมากก็อยากจะขอบคุณตัวละครทุกๆตัวที่ทำให้พวกเราได้เติบโตแล้วก็ขอบคุณซีรีส์ที่
อืม
ทำให้พวกเราได้มาอยู่จุดนี้ครับ
ถ้าอยากบอกตัวละครที่เราเล่นน่ะบอกเขาเราอยากบอกอะไรกับเขา
บอกว่า อ๋อก็ต้องบอกที่รักนะบอกว่า
เออที่รัก
ที่รัก รักนะจุ๊บๆสู้ๆนะครับ
เออส่งที่รักไปสู้ๆต่อ
ใช
ค่รับ
ฝากสู้ต่อด้วย
อืม
ใช่ครับ ก็อยากจะบอกหมื่นฟ้าว่าหมื่นฟ้ารักที่รักเยอะนะครับ รักอยู่แล้วแหละผมรู้
ใช่เพราะว่าแบบว่า ในซีรีส์เราอะถึงจะจบไปแล้วแต่ว่าแบบในเวอร์ชันนิยายอะเขายังมีต่ออีกก็
ใช่ครับ
สู้ๆนะครับ ใช่เราเป็นกำลังใจให้นะ
นะครับสนุกสนุกนะครับผมครับเอาจริงก็แบบดีใจมากที่ ได้เห็นแบบ character ในนิยายออกมาโลดแล่น
ออกมาโลดเล่นเนาะ
ใช่
ในซีรีส์ครับ
ก็ส่งเขากลับเข้าหนังสือให้แฟนๆให้เขาไปเหมือนเป็นในโลกในจินตนาการของเขา
ใช่ครับแล้วก็ส่งเข้ากับหนังสือ
แล้วอย่างนี้ผลงานพวกเรามีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามชมอีกไหมคะ
ดีใจครับผม อ๋อ ผลงานใช่ไหมครับก็อ๋ออย่างแรกเลยนะครับก็อยากจะบอกพี่ๆทุกคนว่าขอบคุณมากๆเลยครับที่ มาอยู่ใน journey กี่หมื่นฟ้ากับพวกเราครับผมไม่ว่าพี่ๆจะมาแบบตอนไหนก็ตามแต่ผมรู้สึกว่าแบบเออพวกเรายินดีมากๆเลยครับที่แบบจะรับพี่เข้ามาแล้วก็แบบจะทำผลงานในอนาคตให้ดีขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกครับผมก็ขอฝากติดตาม อย่างแรกเลยคือซีรีส์กี่หมื่นฟ้านะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆยังไม่ได้ดูสามารถดูย้อนหลังได้ที่ iQIYI นะครับเป็นเวอร์ชัน uncut นะครับแล้วก็ YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับเป็นเวอร์ชัน original นะครับผมกี่หมื่นฟ้านะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูก็ฝากไปดูด้วยครับ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับเราสองคนมี Pilot นะครับชื่อว่า Magic Lover นั่นเองครับที่เล่นกับพี่เก่งพี่น้ำปิงแล้วก็พี่จิมมี่พี่โอมนะครับก็ขอฝากด้วยครับแล้วก็ผลงานในอนาคตของพวกเราสองคนนะครับ Unknown Lover นะครับหรือว่าเขาชื่ออันวาครับฝากรอติดตามด้วยครับแล้วก็ขอฝากเพลงก้องนะครับชื่อว่า
ครับ
ฉันตกหลุมรักเธอนะครับสามารถดูได้ในยูทูบนะครับ
ฉันตกหลุมรักเธอ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ